ในการสาธารณกุศล ของทางวัดบ้านโอดได้มอบทุนไว้ เรื่องมันบ่งาม เออครูบาอาจารย์พระเถระเถระท่าน ห้าวัดชลทาน บ้านท่าเมืองหกมีความประสงค์ไม่รับก็ให้มาบอกนะครับ บอกนะครับไม่ฝืนใจ ก่อนเกณฑ์บ้านโอดศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์บ้านสว่างศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์บ้านท่าเมือง ศูนย์นะครับ โรงพยาบาลดอนมดแดง โรงเรียนบ้านคำไฮใหญ่นะครับ
หนึ่งสองสาม ครับผมหนึ่งสองสามครับผมเรียบร้อยครับ
อาจารย์ครับ อาจารย์อะไรพิจารณาผ่าบางสกุลครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
จาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปา
เออห่อนพอๆกัน ครูบาก็มีความออกร่วมท่านน้ำ เจริญพ่อ เอาน้ำ
เรียนเชิญทุกท่านได้โปรดพนมมือ
ลองต่อที่ว่าคือสิบ่ได้มาเนาะ
มิ สุปฏิ สังฆังนามามิ
และเป็นประธานประธานในความทั้งปวงบุคคลและเป็นท่าอย่างมหาสมุทรนิพพานเพื่อสีโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
มายาคณะทายะ ติสรเนนะสติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสรณังคัจฉามิ
สมนังนิธิตัง ปะทังสมาธิยามิ มณี สิกขาปะทังสมาธิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม สมาธิยามิ
กาเมสุมิจ
ฉาทัฏฐานา เวระมณี
ดังนั้นวันนี้ แม้แต่พระธรรมเทศนา คณะสงฆ์และญาติโยม ทายกทายิกา ชาวอำเภอดอนมดแดง โดยเฉพาะชาวบ้านโอด ยังกำหนดให้เป็นศาสตรพจน์คาถา พระธรรมเทศนาอันเป็นกันสำคัญ เพราะว่าพระธรรมเทศนาในลักษณะเช่นนี้ พระเดชพระคุณพระพรหมกวี อดีตเจ้าคณะภาคสิบ ท่านเคยได้ ให้ความรู้ และเทศสั่งสอนญาติโยมให้ได้เข้าใจว่า โดยปกติศาสตรพจน์คาถานั้น จะเป็นคาถาพระธรรมเทศนา ที่จัดไว้เพื่อเจ้านาย ในรั้วในวัง ตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไป แต่ด้วยความที่ ท่านพระครูสุวรรณวรดิต เป็นพระเถระ ที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงให้การยกย่อง ให้เกียรติของท่านได้เป็นที่ปรากฏ คณะสงฆ์อำเภอดอนมดแดง จึงกำหนดให้มีศาสตรพจน์คาถา นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะท่านพระครูสุวรรณวรดิตนั้น ถือว่าเป็นพระเถระผู้ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ทำคุณูปการ ต่อประเทศชาติบ้านเมือง ต่อการพระศาสนามาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน บวชตั้งแต่อายุยังน้อยๆจนกระทั่ง ละสังขาร คือถึงแก่มรณภาพไปก็แปดสิบกว่าปี ใช้ชีวิตอยู่ในพระพุทธศาสนา มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมาก ยังปรากฏอยู่ ทำหน้าที่แทนท่าน ในฐานะเป็นสัทธิวิหาริกก็หลายรูป เป็นอันเตวาสิกคือผู้มาขออยู่ร่วมอยู่ด้วย ก็หลายท่าน